Hello.
Hello.
My name
Christina.
ฮะ
My name is Christina.
My name is บิวบอง
Bing bong, bing bong.
Yes so okay.
Okay.
Okay, stand up please.
Sit, sit.
Sit.
<laughs>
<laughs> I water จนจนจาก
You water?
Water จนจนจากอาบน้ำหรือยัง
Water.
Water. How are you?
Good, how are you?
Hello, hello, my name. What your favorite food? คุณชอบกินอะไรครับกิน
Oh, eat what eat?
อาหารอีสาน อาหารอีสาน Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Nice to meet you. Nice to meet you. โอเค ไป
Where are we going?
Go to รถตู้เช็คไป
Go. Eat.
East
Eat
yeah.
anything.
โอเค ไป Come on baby.
Hey!
Come on baby you.
What are we gonna eat?
โจทย์ของร้านนี้นะครับก็คือคุณอยากสั่งอะไรคุณสั่งได้เลย แนะนำอาหารอีสานให้กับน้องคริสติน่าด้วย แต่จะมีเมนู 4 อย่างที่เรากำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นเมนูอีสานเชิงลึก อันไหนก็ตามที่คริสติน่ากล้ากินนะครับ อันนี้เป็น mission แรก first mission คุณทั้งสองคนจะได้เงินสะสมเมนูละ 500 บาท
ทำไมมันน้อยจังครับ
มันมีหลาย mission
ทำไมไม่เอา2,000 บาท
mission ละ 2,000 mission ละ 2,000
500 baht?
Yeah, okay.
โอเค 1,000 บาท per menu.
2,000! 2,000!
งั้นเปลี่ยนเป็นเมนูละ 1,000 บาทที่กล้ากิน
เออ
อ้าวเสียเสียเสีย
เอาละเอาละ
โอเค
อายุI อายุ how much?
How much?
I อายุ how much? คุณอายุเท่าไหร่
How much แปลว่าเท่าไหร่
How much?
เขาไม่ได้
You think how much?
อ๋อ
You think I how much?
You think ให้ how much?
Yeah, how much? ฉันเท่าไหร่ No <laughs> ฉันอายุเท่าไหร่คิดว่าฉัน
25
เศร้าแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่รู้
25?
Yes.
Why?
Baby
Baby face.
Baby face.
I'm 23.
1 2 3อู้103 123
23
เหรอ
ไม่ใช่15
อ๋อ
คุณไปมองเขาแก่ดูดิเขาเสียใจนะเนี่ย
เหรอ
She's hurt.
อ๋อ sorry, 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 sorry.
มือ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 
อายุเท่าไหร่อ๋อ wait wait wait
อ่ะ
40 40.